กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอน ตอนนี้แม่น้องแก้มบุ๋มก็มาให้มาหน้าอีกแล้วพี่น้อง เฮาบ่ได้ไปไสเนาะมื้อนี้เฮาออกมาให้มาหน้าคือเก่าเนาะ สิไปหาหยังพี่น้องเอ้ยทารุ่นทาชมกันว่าแม่น้องแก้มบุ๋มสิได้หยัง มาเมื่อวานนี่ตอนค่ำๆนะแม่น้องแก้มบุ๋มปวดเนาะ ปวดน้ำกระปูแล้วก็หาคุดพี่น้องเอ้ย ปวดแห้ง โอ้โหสิได้หยังเด้อป้าลุงเด้อธรรมศาสตร์บ้านเฮาเนาะ หาอยู่หากิน ยัง อืมตาม ข้าวแม่น้องแก้มบุ๋มก็ยังบ่ได้ปั่นพี่น้องเอ้ยรอถ่ารถปั่นเขาเจ้า รถปั่นเขาเจ้ายังบ่ได้มาเนาะ รอถ่า ลงคลิปประท้วงบ่ทันแม่น้องแก้มบุ๋มก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อป้าลุงทุกท่านเลย ลางเทื่อกับมือว่านมื้อก่อนน่ะก็บ่ได้ลงฮอดคลิปเบิดมื้อ มื้อลงมือบอกก็ลงซวยกะ ลงมาทันเวลมเวลาก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ ถือกระถางน้ำ แล้วก็เสียม เขา ให้หน้าตากาแล้วแล้วก็เป็นทรงโลงสังเลงพี่น้องเอ้ยหมูหัวสิไปหาหยังเนาะ อ่ะบ้านเฮานี่ เกี่ยวเขาวแล้วแล้วก็พากันนั่งได้บ้าน คันว่าไปไทยก็ไปบ่ได้เนาะคือสมมติว่า ไปสมดอกหมักพริกกะเขาเจ้าให้เฮ็ดบัตร ให้เฮ็ดบัตรสปอร์ตข้างในได้พี่น้องเอ้ย จังไปได้เนาะ คันบ่เฮ็ดบัตรน่ะไปบ่ได้ว่าซั่น มื้อนี้แม่น้องแก้มบุ๋มสิได้กบจักโตพี่น้องถารุ่นกันเลยเด้อ สิได้กบเมื่อหากแม่ยายจื้นหรือบ่เนาะ สำบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้กำลังขุดกบพี่น้องถารุ่นกันว่าสิมีกบบ่หรือบ่มีเนาะ โอ้ยฮ้อนฮ้อน เหงื่อแตกเหงื่อเต้น ฮ้อนแห้ง รุ่นกันเด้อป้าลุงเด้อ ว่าฮู้นี่มันสิมีกบอยู่บ่ซ้องต่อเสียมเลย ความเลิกเนาะ ป้า เลิกแท้เลิกว่า ตอนนี้กำลังขุด ว่าสิมีกบบ่ รอลุ้นกันเด้อ อาหารบ้านเฮากะ หาขุดกบขุดกระปูเมื่อปน ธรรมศาสตร์ตามทงไห่ทงนาเด้อพี่น้อง ใกล้สิถึงแล้วบ่หรือแนวใด คือเลิกแท้เลิกว่าแท้ คันมีกบมันก็สิอยู่ว่าเลิกๆนี่เนาะ อืม หัว หัว ลองจกเบิ่งเด้อพี่น้อง ว้าย หรือว่าน้ำข้างบ่ ว่ามันเลิกเกินไปเนาะ โอ้ย สงสัยน้ำข้าง ว้าย พี่น้องเอ้ย ป้า แม่น้องแก้มบุ๋มคิดว่ากบพี่น้อง ก็แม่นกาปูพี่น้องเอ้ย ขุดลงไปจนว่าหัวหยองหัวหยอง สภาพ โอ้ยเจ้าคือมาตัวข่อยแท้เด้ข่อยคิดว่ากบ เป็นน้ำพี่น้องเอ้ยเฮาแหย่ลงไป ป้าความเลิกแนมลงไปคิมมิมอยู่ โคตรพู ส่องเบิ่งพี่น้องยันว่ามีกบ แดดกำลังเริ่มออกพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ยังเลาะทงเลาะท่าคือเก่าพี่น้อง กบยังบ่ได้พอโตเด้อพี่น้องเอ้ย ตายแล้วแม่น้องแก้มบุ๋มคือบ่มานแท้เนาะบัดนี้ เขาเจ้าบ่คือมานแท้ หาเก็บเขาเก็บน้ำห่วงเขาห่วงเขาน้ำปลาลุงเลย กระปูน่ะเสืออยู่ลุ่มพู้นแหละ ตอนนี้ก็แดดเริ่มออกแล้ว แดดเริ่มออกแล้วเนาะตอนนี้ เขาน้ำก็แล้วเลยพี่น้องเลยรอแต่ปั่นอย่างเดียว เลาะทงไห้ทงหน้านำกันเด้อ ธรรมศาสตร์บ้านเฮาปะลุงเลย หาขุดกบขุดกระปูหาบ่ได้เนาะ ปูกระปูก็หลายหลาย ควายแมงซ้อนก็หลายปะลุงเลย แมงซ้อนขุดกระปูไปก็ยังได้แต่แมงซ้อนเนาะ เลือดน้อยเลือดน้อย พี่น้อง แน่ กระปูฮะได้แต่กระปูพี่น้องเลย พี่น้องเขากันเนาะ พี่น้องตอนนี้แม่น้องแก้มบุ๋มก็ ขุดจิโร่มาเออขุดกระปูมาแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ ได้กับบ่หลายพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันอัน แบบว่ามันเลิกเนาะ ซ้อมเมื่อยก่อน เมื่อยแห้ง นี่สิไปขุดต่ออีกปลาลุงเลย ได้บ่หลายปานเด้อ กระปูนาช่วงนี้มันสิมันแน่ปลาลุงเอ้ย มื้อนี้เขาก็ออกมาให้มาหน้าคือเก่าอีกแล้ว บ่ได้ไปไสปลาลุง อยากรอบรุ่นปั่นเขาก็จักสิได้จักสอบคือรถปั่นเขายังบ่มาอยู่ รถปั่นเขาก็ยังบ่มาปั่นฮะ จักสิได้จักสอบจักเป่าอยากฮู้จักเด้ เมื่อยพี่น้องเอ้ยนั่งซ้ำเมื่อยก่อน นั่งซ้ำเมื่อยกินน้ำกินในก่อนพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่สวนมันพี่น้องเลย นั่งเศร้าเมื่อยอยู่สวนมันเนาะหลังจากขุด ขุดขึ้นมาแล้ว ก็สินั่งเศร้าเมื่อยก่อน ใครเนี่ยแต่ว่าถือหน้ามากินปลาลุง เอาเลยปลาลุงคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคลิปต่อไปปลาลุงให้สบายดี